อ้าวสวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าวะอันนี้คือน้ำหมัก EM สูตรครูสะเอ็มนะ วันนี้พ่นเป็นวันที่อะไรตาเซิน
ที่หกครับ
วันที่หกครับนะยางสามสิบไร่นะ วันนี้เราพ่นเป็นวันที่หกอ่าพี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศครับ ยางพาราเนี่ย มันมีศัตรูตัวหลักคือ ราไวทอปธอร่า ราดำราสีชมพูนะ ไอตัวเนี้ย จัดการกับราไวทอปธอร่าได้ ทีนี้ ท่านท่านต้องเข้าใจนะครับว่า ไอราพวกนี้มันอยู่ในอากาศอยู่แล้วครับนะเพราะในการที่ท่านจะชนะมันได้ เอาชนะมันได้เนี่ยท่านต้องหมักเยอะๆนะหมักเยอะๆอ่ะอย่างผมเนี่ยมีถังหมักอยู่ประมาณสามสิบถังนี่นี่นะเอาไว้ใช้ในสวนยางเนี่ยครับนะ ถ้าท่านอยากจะซื้อถังแบบนี้นะท่านเข้าไปใน Facebook ครับนะ มันจะมีกลุ่มผู้ค้าถังพลาสติกมือสองอยู่มากมายครับ บางทีถ้าท่านพูดเอาเยอะนะรวมกลุ่มกันเอาเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะ มาส่งถึงบ้านท่านนะด้วยราคาที่ไม่แพงครับราคาไม่แพงแต่ท่านไปซื้อตามข้างทางลูกละแปดร้อยนะครับทีนี้ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้เยอะ ท่านนึกถึงเวลาท่านใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยครับ อย่างท่านมีสวนยางพาราอยู่ห้าสิบไร่เนี่ย ท่านจะเอายาฆ่าหญ้าหนึ่งแกลลอนเนี่ย ไปฆ่าหญ้าในห้าสิบไร่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ ถ้าท่านมีห้าสิบไร่เนี่ยท่านจะเอาน้ำหมัก อี เอ็ม ถังเดียวเนี่ย แล้วไปพ่นในสวนยางห้าสิบไร่แล้วให้มันได้ผลมันเป็นไปไม่ได้ครับอย่าลืมนะ ผมเจอชาวสวนยางมาเยอะครับไอ้พวกที่ใช้ยาฆ่าหญ้าถึงทางตันทั้งนั้นเลยครับนะเพราะการใช้ยาฆ่าหญ้าเป็นการฆ่าผู้ช่วย ผู้ช่วยในการทำสวนยางของท่านน่ะคือจุลินทรีย์ท่านฆ่ามันตายหมดอ่ะ ต่อไปท่านต้องเติมผู้ช่วยท่านลงไปแล้ว นี่คือผู้ช่วยของท่านนะนี่คือผู้ช่วยของท่าน ผู้ช่วยที่จะทำให้ท่านได้ยางเยอะๆสวนยางปลอดโรคปลอดยุงคนปลอดหนี้ สนสงสัยนะ เข้าไปใน YouTube นะ ถ้าท่านสงสัยนะเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าครูสะเอ็ม บุญเสนาครับแล้วจะมีเรื่องราวดีๆบอกท่านอยู่ในนั้นครับเมื่อท่านเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้น้ำยางออกเยอะๆแม่บอกตาเซิน
ครับผม
ให้ได้มีละครึ่งกิโลมีละหนึ่งกิโลมีละสองกิโลแม่นบอก
ครับ
ถ้าใครไม่กด บอกบอกว่า <laughs> เอาสวัสดีครับ